เปเชค่ะ
อ่า
ให้ความสนใจแรชฟอร์ดจริงๆ คืออันนี้มันมีข่าวมาตั้งนานแล้วประธานเขาชอบ
รักจริงหวังแต่ง
ประธานเขาชอบนะคะแล้วล่าสุด
แล้วก็ไปไอ เอ็มบัปเป้จะไปไง
อ่าใช่ แล้วทีเนี้ยล่าสุดค่ะทางด้านของมิเรอร์รายงานนะคะว่าตอนนี้เนี่ยจริงจังถึงขั้นเตรียมยื่นข้อเสนอละ
อืม
เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ค่ะ เพื่อซื้อตัวแรชฟอร์ดนะส่งไปให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพิจารณา
ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะต้องบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะรู้สึกว่า โอ้ไม่ได้อยากขายแรชฟอร์ดเป็นหนุนแต่หลังๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเออขายก็ได้นะ
อืม
ขายก็ได้ ใช่ไหม
ใช่
แล้ว
ก็วงในเขาบอกว่าถ้าขายต้องขายปีนี้
อืม
ถ้าไม่ขายปีนี้ก็คงอยู่ยาวจนแขวนสตั๊ดแล้วแหละ
อ่า
เพราะว่าราคามันก็คงได้ยาก
ค่ะ
อ่านี่มาใหม่ละเพจมาเออมันมันต้องยิงไลฟ์ขึ้นอีกทีหนึ่งใช่ไหมใช่ปะ
มาใหม่ละมาใหม่ละ ใช่ แต่อย่างเปแอสเชเนี่ยคือเขาก็เหมือนกับว่าต้องหาแนวรุกเพิ่ม ทีนี้มันก็เลยมีข่าวอ่ะคนที่อยากได้มานานประธานชอบคือแรชฟอร์ด
ต้อง
อีกคนที่อยู่ดีๆมีข่าวมาพัวพันคือ
ครับ
เอ่อดีอาร์สหลุยดีอาร์ส
หลุยส์ดิอาร์เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่มีข่าวนี่เห็นข่าวแวบๆออกมานะ แต่ก็แต่ก็ไม่รู้ว่าจริงจังอะไรยังไงแค่ไหน
อืม ครับ
นะคะ ก็แต่ว่าที่ที่ที่เชื่อว่าจริงจังและสนใจจริงคือแรชฟอร์ดเนี่ยแหละ เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่า
อืม
เจ็ดสิบห้าแมนยูโอเคไหมหรือจะขอมากกว่านี้ป๊อปอยากได้ที่เท่าไหร่
โหเจ็ดสิบห้าแมนยูไม่ขายหรอก
ถูกไปใช่ไหม
ถูกไปเพราะว่าเป็นนักเตะท้องถิ่นแล้วก็อายุยี่สิบหกเอง
ถูกไป ต้องขอเป็นร้อยอืม
โหถ้าเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์เนี่ยถูกกว่าอันโทนี่อีกนะ แมนยูซื้อแปดสิบหกอย่างเงี้ยป่ะมันก็ต้องเทียบกันนิดนึงอ่ะ
ใช่ นะคะ ส่วนทางด้านของอีกคนหนึ่งที่เนื้อหอมมาก แต่ว่าจริงๆเขายังมีสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ คือกรีนวูด
ครับ
คนนี้นี่ยังไงดี
กรีนวูดก็คงอยู่ที่สเปนต่อ
อืม
แต่ว่ามีทีมจากซาอุใช่ไหม
ค่ะ
แต่ผมเดาว่าอายุขนาดนี้คงไม่อายุแค่นี้ไม่ขนาดนี้อายุแค่นี้คงไม่ไปซาอุหรอกครับลาลิก้าสเปนตอนนี้เขามีบ้านมีอะไรอยู่เรียบร้อย
อืม ใช่ใช่แล้วเขาชอบด้วย อยู่มีความสุขแต่ประเด็นคือเคตาเฟ่ไม่มีตังค์ซื้อขาดไง
ใช่ไม่มีตังค์แน่นอน
ถามว่าอยากได้ไหมอยากได้ เจ้าตัวนักเตะมีความสุขไหมมีความสุข แต่ไม่มีเงินไปซื้อ
ผมว่าเคตาเฟ่จะคล้ายเคสของเบนฟอร์ดกับอีเล็กเซนครับก็คือมาแบบ
อืม ค่ะ
พักใจปีนึงเหมือนอีเล็กเซนตอนที่มีปัญหาหัวใจอะ
อ่า อ่าอ่า
เคตาเฟ่ตอนตอนนี้ต้องเป็นทางผ่านอยู่แล้ว
อืม
กรีนวูดก็คงไปทีมที่ใหญ่ขึ้น
ค่ะ
ผมว่าอาจจะใหญ่แบบไม่ได้ใหญ่ถ้าไม่ใหญ่อย่างบาร์ซ่ามาดริดจริงๆไปพวก บาเลนเซียเซบีย่าหรือแอตเลติโกมาดริดก็ได้นะ
แต่คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งราคากรีนวูดไว้ สี่สิบสาม ล้านเนี่ย
ครับ
คือนี่คือคิดหักค่าหักค่าเสียหายเขาเรียกนะหักค่าที่มีข่าวเสียหายแล้วนะ
ใช่ ใช่หักไปเยอะมาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเกตาเฟ่ สี่สิบสาม ล้านไม่มีไม่มีไม่มีตังค์แต่อยากจะขอแบบเอออย่างน้อยเจรจายืมตัวยืมตัวก็ต่อได้ไหม
ใช่ อืม
นะเพราะว่าก่อนหน้านี้มีอีกทีมที่สนใจกรีนวูดคือบาร์เซโลนาแต่ไม่มีตังค์เหมือนกัน นั่นก็คือบาร์เซโลนาเนี่ยจะจ่ายเงินก็ต่อเมื่อต้องเป็นนักเตะที่แบบ
อืม
มุ่งมั่นอยากได้จริงๆอ่ะในราคาสมเหตุสมผลน่ะเพราะเขาตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่าเรื่องเงินเขาก็มีปัญหาอยู่นะคะ
อือฮึ ครับยกเว้นจะปล่อยใครไปนะ
อ่ะที่ อืมใช่
อืม
นะคะส่วนหุยกรณีของ <laughs> เดี๋ยวพอเป็นข่าวอะไรอย่างงี้เสียงฉันเปลี่ยนทันทีเมสันเมาส์นี่ยังไงสิ
อะไรครับ เมสันเมาส์เมื่อวานก็มีคน
เมาส์สิ
เป็นแหล่งข่าวจากแอตเลติกแล้วก็แมนเชสเตอร์อีฟนิวนะครับก็บอกว่าได้แหล่งข่าวมาจากคนใกล้ชิดของเขา
อ่ะ อ่ะ
ไม่รู้ว่าโดนขายเพื่อหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
เออ
บอกว่าจริงๆแล้วอะครับเมสันเมาท์เองไม่ได้อยากออกจากเชลซีนะครับ
อ่า
ตั้งแต่แรกคือมันจะเคยมีภาพตอนสมัย ตั้งแต่เราเห็นแรกๆก็คือเขาเล่นบอล academy กับดิแคนไลท์อ่ะ
อืม
ก็คือสองคนนี้เป็นนักเตะ academy เชลซีทั้งคู่แล้วผูกพันกับลอนดอน
อืม ค่ะ
ตอนนี้เขามี สามสี่ ข้อเลยนะที่เมาท์ฟอร์มไม่ดีกับแมนยูคือปรับตัวทางภาคเหนือไม่ได้
อืม
คุณผู้ชมต้องอย่าลืมว่าลอนดอนคือภาคใต้ของอังกฤษนะฮะ เพราะฉะนั้นการมาอยู่ภาคเหนือเนี่ย
ใช่
เขาบอกเขาปรับตัวไม่ได้หนึ่งแล้วเมาท์ he has some sensitive when we talk about Chelsea
อ๋อ
ทุกๆครั้งที่พูดถึงเชลซีเมาท์จะมีอาการ คิดถึง
อ๋อ homesick
อ่าไม่ได้อยากออกแต่ว่าเขาไม่เอา
ไม่ได้อยากออกเออ
และที่สำคัญคือเขาไม่ได้แฟนเชลซีเขาเป็นแฟนพอร์ตสมัธ
อืมเอาไปกันใหญ่เลย
<coughs> ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับแมนยูเลยดีกว่า
โอเค
แต่ว่าอย่าลืมนะ สามทีมที่สนใจยื่นเขาจริงจังเนี่ยเมื่อวานแอตเลติกก็เปิดเผยว่ามีอาร์เซนอลมีลิเวอร์พูล
อืม
แล้วก็แมนยูไนเต็ดนะ
อืม
ตอนนั้นลิเวอร์พูลก็สนใจเพราะว่ากองกลางใช่ป่ะ
อ่าใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่มาแมนยูเขาค่าเหนื่อยเยอะสุด
อ๋อ
ก็เลยเป็นการ move ที่
แต่ผูพอเข้าใจเลยอะถ้าบอกอย่างนี้ปุ๊บถ้า move ไปอาร์เซนอลแฟนเชลซีก็อาจจะสาบหน่อย
ก็
มันแบบในลอนดอนอะไรอย่างงี้ฮะ
ไม่อันนั้นไม่รู้อะแต่แบบเขาบอกว่าเป็นไม่ใช่เป็น
อืม
football reason อะ
อ่า
เป็น money reason
โอเค
เจ็บปวด <laughs> แต่เดี๋ยวก่อนนะอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่แบบ
เป็นข่าวกอสซิบอะอืม
เปิดเผยกันขึ้นมา อาจจะบอกว่ามาจากเพื่อนแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดคือพ่อเป็นแฟนแมนยูนะ
ค่ะ
ที่มาห้องแต่งตัว ปีศาจแดงแล้วเขาบอกเป็นไงฝันเป็นจริงแล้ว
ฉันขำคลิปเปิดตัวนี้มากเลยอะของเมสันเมาส์อะที่เรารอเรารอเป็นอาทิตย์เลยอะข่าวมันออกมาเป็นอาทิตย์เลยคุณผู้ชม
อะไร ทำไมอีกอะ ทำไมอีก อ้าวทำไมคุณบูลลี่อีกแล้วทำไม พี อาร์ คุณเก่งว่างั้น
แล้ว <laughs> แล้วฉันก็จะแบบว่าโอ๊ยเปิดตัวสักทีเถอะข่าวมานานแล้วแล้วเราก็รอคอนเทนต์กันจะไม่ได้เหรอ
ฮะ เออ ใช่
แล้วพอคอนเทนต์เปิดตัวมาถามจริง
แค่เนี้ย ไม่ว่างไง
<laughs> หายไปเป็นอาทิตย์เนี่ยถามจริง
ไม่ว่างไม่ว่าง
จัดจัดจัดท็อปรูปถ่ายอยู่
แต่ได้แค่นี้ คุณดูถูกอ่ะ เอาไหมล่ะคุณไปคุณย้ายไปทำที่นี่ไหมล่ะ
แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่นฉันก็แซวเล่น